สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้องครับ เวลาประมาณสองทุ่มเนาะครับท่านผู้ชม ครับ ของวันที่สองเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นวันพระเนาะครับท่านผู้ชม บรรยากาศฝนยังตกลินปล่อยปลายนะพี่น้องตกตั้งแต่บ่ายแหละครับผม ครับ ยังตกปล่อยปลายนะพี่น้องยังท่านได้หยุดครับ แต่ยังมืดอยู่นะพี่น้องเนาะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ เอาดอกไม้นะครับเนาะ น้ำขึ้นถวายนะครับผม ครับทุกวันพระแหละครับพี่น้องนะครับผม ครับผม ก็ได้เอาน้ำเอาดอกไม้ถวายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้นะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับองค์พระแก้วมรกตนะครับก็ได้ขอพรน้ำเพิ่นแล้วพี่น้อง ครับจังใดก็ขอให้เพิ่นนะครับเนาะ ครับให้โชคเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเลยพี่น้องนะครับเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุโซนนะครับที่สำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะพี่น้องนะครับผม สาธุเนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมก็ได้ขอพรกับเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องนะครับเนาะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเนาะพี่น้อง สวัสดี ยามเช้า เนาะครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับผมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตะเศร้า เนาะครับพี่น้องมื้อวานก็ตกตั้งแต่บ่ายพี่น้องครับตอน แล้วก็ตกลิ้นนะครับจนว่าฮอดมืดเนาะพี่น้องครับตกลิ้นตกไปปล่อยทั้งคืนเนาะครับท่านผู้ชม อย่างน้อเสียงเจลอตเตอรี่คือเสียงดังแท้เนาะเจลอตเตอรี่ คือเสียงดังแต่เช้าแท้ <laughs> คุยเรื่องตัวเลขนะครับแต่เช้าทั้งหมดเจลอตเตอรี่นะครับพี่น้องเบิ้งบรรยากาศท้องฟ้าท่านผู้ชม นะครับ บ่าวเฒ่าพี่น้อง ครับบ่าวเฒ่านะครับเนาะจะเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ขนลุกเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับความฝันของงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะครับฝันว่างูใหญ่เนาะครับออกไข่สีทองนะครับเนาะ อยู่ท้ายรถเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมนะครับท้ายรถบ่าวเฒ่าฝันนะครับเนาะที่บ่าวบ่าวเฒ่าฝันงวดที่แล้ว นะครับผมเพิ่นออกไข่หน่วยบักใหญ่หน่วยกลมๆสีทองอยู่ท้ายรถพี่น้องครับกตีใส่ทะเบียนรถเจ็ดห้าศูนย์แน่เจ็ด ศูนย์สองแน่นะพี่น้องเนาะครับเนาะ สาธุเนาะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนเนาะครับเนาะ ฝันจนขนลุกพี่น้องเนาะครับเนาะโอ้ ครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเล่าให้ฟังท่านผู้ชมเนาะครับเนาะครับว่าฝันจังใดฝันเนาะครับช่วงดึกๆพี่น้องก่อนขอนสิแจ้งพี่น้อง ก็จะรับเมื่อคืนกะหาทุ่มหกทุ่มเนาะครับท่านผู้ชม อ่าเฮ็ด อ่านั่นเฮ็ดนี่ เนาะครับเนาะเมื่อคืนนี่ครับผมนะครับบรรยากาศท้องฟ้าบ้านเฮาเนาะครับ เอา เข้าไปฟังน้ำกันเนาะครับบ่าวเฒ่าจะเล่าความฝันให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะครับ เอารถมาอ่ามอไซค์มาจอดรถรถอ่า หลบฝนพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปจอดเก็บเพื่อเก่า ครับ สาธุเนาะครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักที่คุ้มครองอยู่บ้านหลังนี้เนาะครับเนาะเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแก้วมรกต สาธุครับผม อ๋อครับมาฟังน้ำกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เช้าวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องครับโอ้ขนลุกพี่น้องครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะ ครับ ฝันเนาะพี่น้องฝันแล้วครับผม นะครับเข้าเรื่องเลยนะครับพี่น้อง ฝันยังสี่พี่น้องนะครับเนาะครับ ในความฝันนี่ครับผมคือตื่นขึ้นมา ตอนกลางคืนนะครับผมครับ เห็นแสงเนาะพี่น้องครับเห็นแสงเป็นสีฟ้าข้ามเนาะครับผมเปิดประตูห้องออกไปเนาะครับเนาะอยู่กลางบ้าน เห็นเป็นแสงสีฟ้าข้าม เนาะครับเห็นตะลูกแก้ว ลอยขึ้นกลางบ้านพี่น้อง ลูกแก้วลอยขึ้นกลางบ้านเนาะครับผมครับแล้วก็เห็นผู้เฒ่าครับ มือขึ้นนี่ครับเห็นเป็นเพิ่นนุ่งโจงกระเบนสีขาว นะครับ เห็นนุ่งโจงกระเบนสีขาว แล้วเพิ่นเอามือหมุนลูกแก้วอยู่ใช่ไหมครับ มือหมุนลูกแก้วลูกแก้วลอยอยู่เทิงๆนี่ครับผมหมุนลูกแก้วครับแต่ว่าแสงของลูกแก้วนี่ครับผมผมเห็นแล้วผมจนขนลุกเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะเป็นสีฟ้าข้าม พี่น้องเคยเห็นอ่า เห็นเห็นแสงเนี่ยเป็นสีฟ้าข้ามบ่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเป็นสีฟ้าข้ามทั่วบ้าน นะครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งในบ้านนี่มันบ่แม่นบ่แม่นกลางบ่บ่แม่นคือกลางบ้านนี่พี่น้องมันเป็นคืออีกบริเวณหนึ่งแต่ว่าที่บ่าวเฒ่านี่เปิดประตูออกไปเปิดออกไปจะเป็นกลางบ้านพี่น้องแต่ว่าเห็นตรงนั้นแต่ว่าในในความฝันเนี่ยเห็นเป็นคือเป็น จังไดล่ะพี่น้อง เนาะครับเนาะ ก็เห็นแต่ลูกแก้วลอยขึ้น ลอยขึ้น เนาะครับผมลอยขึ้นและเป็นสีฟ้าข้ามแล้วผู้เฒ่าก็ยืนเอามือนี่ครับมือ มือหมุนลูกแก้วมือจับลูกแก้วหมุน มือจับลูกแก้วหมุนนะครับเนาะและข้างๆพี่น้อง เลี้ยวไปข้างๆนะครับเนาะเห็นงูใหญ่ยกหัวขึ้น ครับ งูใหญ่ยกหัวขึ้นแล้วบ่าวเฒ่าตกใจหยังบ่พี่น้อง ตกใจเห็นงูน้อย สองตัวอยู่ข้างๆงูใหญ่ นะครับเป็นงูน้อยสองตัวยกยกหัวขึ้นด้วยกัน นะครับผมอยู่ข้างงูใหญ่เป็นสามตัวพี่น้อง นะครับเบามากเลยยังขนลุกอยู่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับในความฝัน บ่าวเฒ่าเลยมานอนเลยมานอนคิดพี่น้องเพราะแต่ฝันเห็นแค่นั้นแหละครับผม ฝันแค่นั้น ก็เลย ก็เลยตื่นฝันเห็นซ้ำนั่นแหละครับเมื่อคืนนี้ฝันซ้ำนั่น เนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าก่อนนอนกะอธิษฐานเพิ่นว่าเนาะครับจังใดก็มา อ่าย่ำนะครับเนาะมา จังไดล่ะมาให้ฝันในเด้อนะครับก็ได้ขอขอพรขอโชคเพิ่นไปหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะครับผม <coughs> ครับจังว่าเนาะพี่น้องจะตีเป็นตัวไหนเอาปรับกล้องกันท่านผู้ชม ครับ เอาพี่น้อง ครับ จังว่าจะตีจังไดเนาะครับท่านผู้ชม ครับ คือจังบ่าวเฒ่านะครับฝันฝันสำนันแหละพี่น้องครับนะครับเนาะ เป็นสีข้ามเลยดิพี่น้องครับเป็นสีฟ้าคามลูกแก้วออกแสงขึ้นเป็นสีฟ้าคาม เนาะครับผมตาลูกแก้วนี่บ่ลอยขึ้นนี่พี่น้องลอยขึ้นประมาณ อยู่หน้าผู้เฒ่าเนี่ยแหละครับผมผู้เฒ่า ยกมือขึ้นนี่สิไหมครับผมยกมือขึ้นแล้วก็คือเพิ่นลูบคือเพิ่นหมุนนี่ไหมครับคือเพิ่นหมุนนี่ไหมครับผมหมุนลูกแก้วแต่ว่าใส่มือที่พี่น้อง เห็นคักใส่มือเพิ่นหมุน จะตีเป็นตัวใดท่านผู้ชม เนาะครับตีซอยกันพี่น้อง <coughs> ถ้าบ่าวเฒ่าถ้าฝันเห็นผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก้าคือเก้าแหละพี่น้องครับลูกแก้วนี่ศูนย์แน่นอน เพราะว่าลูกแก้วนี่ออกแสงเมื่อคืนนี่ครับผมออกแสงเป็นสีฟ้าครามเนาะครับและข้างๆก็จะเป็นงูใหญ่ยกหัวขึ้นแล้วก็งูน้อยพี่น้อง งูน้อยก็ยกหัวขึ้นตามงูใหญ่ นะครับผม หรือจังใดพี่น้องตีเป็นจังใดเนาะครับผม งูจะตีเป็นหกหรือเป็นเจ็ดเนาะครับงวดที่แล้วถ้าตีเป็น งูเป็นหกก็ได้หกห้าศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบ่าวเฒ่าตีเป็นงูเป็นเจ็ด เนาะครับ ตีตัวไหนพี่น้องเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะตีให้อ่า เอฟ ซี ว่าเอาบ่าวเฒ่าให้บ่าวเฒ่านั่นแหละตีจังตีแม่นนะท่านเนาะครับผมบ่าวเฒ่าจะตีตามที่บ่าวเฒ่าตีเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะครับ บ่าวเฒ่าคิดว่าสี่ท่านผู้ชม นะครับผม ครับ เอานะครับผม <laughs> เขียนว่ามันจะสิบเจ็ดว่าพี่น้องนะครับเขียนวันที่วันที่งวดวันที่สิบเจ็ดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะตีให้นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าคิดว่ามีมีเก้าแล้วก็มีศูนย์เลยพี่น้องนะครับเนาะ คิดว่ามีเก้าแล้วมีศูนย์ครับ เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อครับ สิบหก ครับ บ่าวเฒ่าตีมสี่พี่น้องผู้เฒ่าเก้านะครับเนาะวิ่งวิ่งศูนย์ที่เก้าท่านผู้ชม นะครับผู้เฒ่าเก้านะครับ ลูกแก้วเป็นศูนย์ งูเป็นเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด ครับและมีงูอยู่สามตัวเก้าศูนย์สาม นะครับเนาะครับ เพิ่นใส่มือ ใส่มือ ใส่มืออ่ะนี่แม่พี่น้อง ใส่มือไอ้ หมุนลูกแก้วไหมครับใส่มือคือเพิ่น จังไงล่ะจับลูกแก้วแล้วหมุนพี่น้อง เก้าศูนย์ห้าตัวเก่าจะกันไหมบ่พี่น้องเนาะครับเนาะ ครับผม แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่า งูตีเป็นหกไว้บ่พี่น้อง <laughs> เอาจะหลายตัวเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สามนะพี่น้องเนาะครับเนาะกับ อ่าก็จะมีศูนย์เจ็ดวิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ วิ่งศูนย์เหมือนเดิมตัดสองตัว ศูนย์เจ็ด นะครับ เก้าศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์สาม นะครับผม เก้าศูนย์ห้านั่นพี่น้องหรือเก้าห้าศูนย์นั่นพี่น้องเพิ่นเอาเพิ่นเอามือ เพิ่นเอามือแหละไปจับผมมาเก้าห้าศูนย์พี่น้อง ครับเก้าห้าศูนย์นะครับเนาะห้าศูนย์เก้าห้านั่นท่านผู้ชม ครับอ๋อแค่นี้แหละพี่น้อง นะครับ บ่าวเท่าจะกันไว้ตัวหนึ่งพี่น้อง เก้าศูนย์หกนะครับเนาะ เอาซ้ำนี่ กับตีตามบ่าวเท่านะพี่น้องเนาะครับศูนย์หกตัดเอา นะครับบอตัดให้มันจะหลาย ครับ งูเจ็ดงูสามตัวที่พี่น้อง ครับงูสามตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับเนาะ เจ็ดหนึ่งตัวกัน กันเจ็ดหนึ่งกับกับเจ็ด กับเจ็ดสาม เอา นี่ครับซ้ำนี่ จะหลายตัว <laughs> พี่น้องเอาเนาะครับเนาะบ่าวเฒ่ากตีซ้ำนี่ท่านผู้ชม ตีไว้เนาะพี่น้องเนาะวิ่งวิ่งศูนย์เด่นเด่นคือเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์สามเท่านั้นนะครับเนาะชุดนี้ชุดกัน เอาครับท่านผู้ชมเอาไปเบิ่ง ตัวเลขนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะบ่าวเฒ่าฝันนะครับ สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้อง ครับนะครับตามความฝันบ่าวเฒ่าตีเป็นนี่ครับเก้า ศูนย์เจ็ดนะครับ เก้านี่ผู้เฒ่าศูนย์นี่ลูกแก้ว เจ็ดนี่งูนะครับผม บ่าวเฒ่าก็เลยมีกันไว้ได้อพี่น้องเด้อบ่มักบ่เป็นหยังพี่น้องเก้าศูนย์หก นะครับแต่ว่าฝันเห็นลูกแก้วเมื่อคืนนี่ครับ ออกแสงสีฟ้าสีครามนะครับเนาะ ครับ นี่ครับผม ที่บ่าวเฒ่าตีวิ่งศูนย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับเก้าห้าศูนย์นี่ยังอ่าคือได้เก้าห้าศูนย์พี่น้องเพิ่นเอามือ ลูบลูกแก้วหมุนลูกแก้วไหมพี่น้องครับเก้าศูนย์หกนี่บ่าวเฒ่ากันไว้ซื้องูอาจจะเป็นหกเด้อพี่น้องเด้อบ่มักบ่เป็นหยังครับถ้าเน้นเน้นแค่สามคู่นี่ครับศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์สาม นะครับเนาะ ห้าศูนย์เก้าห้านะครับเนาะตัดมาจากนี่ที่เก่าพี่น้อง เก้าห้าศูนย์นะครับผม นะครับกันเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม งูสามตัวไหมพี่น้อง งูใหญ่ตัวหนึ่งงูน้อยสอง เจ็ดเจ็ดสองบ่ นะครับเนาะแต่ว่าบ่าวเฒ่ากันไว้ซ้ำนี่ นะครับเพราะว่าตอนนี้กับ เอฟ ซี เพิ่นจะว่าหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะครับถ้าจะแปลให้หางเดียวเลยก็จะเก้าศูนย์เจ็ดนี่แหละครับท่านผู้ชมถ้าแปลน้อยๆเนาะครับเนาะบ่าวเฒ่ากตีตามความฝันตีตรงนั้นตรงนี้มาใส่แน่บ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอพี่น้องนะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับผม ครับ เอานะครับ นี่แหละครับความฝัน เนาะพี่น้องตีเป็นจังไดครับ ลอง คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมจะได้ออกเดินทางที่เก่านะครับท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศก็ครึมๆนะครับผมบรรยากาศครึมๆนะครับพี่น้อง เอาครับท่านผู้ชมนะครับเนาะบ่าวเฒ่ากะ ตีได้ตามนี่เนาะพี่น้องนะครับเนาะเมื่อคืนกับฝันถือว่าโอ้จนว่าขนลุกปุ่นละพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าเห็นอยู่กลางบ้านนี่เห็นเป็นคือเป็น จังไดล่ะพี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าเห็นชัดคือผู้เฒ่านี่นะครับเนาะ มือนี่ จับลูกแก้วหมุนอยู่พี่น้องจับหมุนหรือเพิ่นจับอยู่สิล่ะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็เห็นงูงูใหญ่กับงูน้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาครับ บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องนะครับเนาะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนขอบคุณพี่ปานาอานะครับเพิ่นกระถามเขามาหลาย นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนครับและเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ